นี่ครับคืนด้วยขวา ไม่ไม่สนครับแบบมียักยักไหล่ด้วยนะบอกไม่เท่าไหร่อ่ะ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของลมแรงสอนาแคนักชกไทยนะครับเดินสายบุกเขมรเจอกับจอมเก๋าอย่างพันกร ติดตามรับชมกันครับพันกรนี่แฟนๆมวยเขมรครับมั่นใจครับบอกว่าทรงมวยเนี่ยเหมือนรถถังครับรับประกันว่าลมแรงเตะเท่าไหร่ก็ไม่มียุบอย่างแน่นอน และอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันสิบแปด หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กัมพูชาครับ นักชกไทยของเราครับลมแรงสอนนาแคเจอกับนักชกเจ้าบ้านกัมพูชานะครับพันกร วันนี้ชกในพิกัด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ รายการนี้มีขึ้นที่เขมรนะนี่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 มาถึงโผล่หน้ามานี่นี่ผ่านก่อนเนี่ยนะนี่ครับนี่ครับโอ้โหเมื่อก่อนเป็น signature หลังๆไม่ค่อยมีต้องขออภัยนะเออมีแฟนๆเนี่ยทวงมาเลยนะบอกไม่มีนางกวักเนี่ยโอ้โหแม่แอดมินฟังแล้วรู้สึกแบบต้องขออภัยด้วยครับ จะพยายามเอานางกวักมาโชว์บ่อยๆนะครับอ่ะเทปนี้นี่จัดนางกวักไปให้แล้วนะครับ มุมแดงครับนักชกเขมรนะครับพันกร ตอนสมัยชกอยู่ที่เมืองไทยนะครับพันกรก็พันกรชรัตนชัยนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรน้ำเงินนักชกไทยนะครับลมแรงสอนาแคยี่สิบแปดสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ มวยขวากับมวยซ้ายเจอกันครับแย่มาซ้ายมาครับนี่ครับพันกร นักชกไทยยังนิ่งยังนิ่งยังชิวๆแย่คืนบ้างครับขยับถีบครับแหมขวาถีบ ไม่สนครับพันกรชกในบ้านนี่มันต้องทรงพลังครับยิงหมัดซ้ายไป พยายามที่จะเกาะติดคิดตังครับ ลมแรงนี่ปกติชกอยู่ในศึกในสายวันทรงชัยครับแต่บางจังหวะบางครั้งก็เดินสายครับแกพวกทรงเดินสายอยู่แล้ว ขยับเดินเข้าหาครับเขี่ยขาหน้า ยังไม่มีอะไรนะยกแรกนะยังยังเน้นดูเชิงนะ ขยับเข้าหาครับ พันกรจี้มาพันกรนี่คนเขมรนะแดงนะแดงนะ แหมเฟนมวยเขมรบอกนี่พันกรตัวนี้นี่รถถังชัดๆรถถังเออรถถังเขมรแดงเขาใส่กางเกงสีแดงเออ ประเภทแบบโดนเท่าไหร่ก็ทนได้เตะมาโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่ขวาสูงเท่าไหร่ก็ทนได้อะแบบถึกมากอะถึกจริงๆอะเออรับประกันล่ะลมแรงเนี่ยลมจะไม่ได้แรงนะลมจะอ่อยๆแน่นอนเออเซียนมวยเขมรว่ามางี้ครับมาเมื่อสักครู่ครับโดนแข้งขวาไปอีกขวาเบิ้ลไปอีกทีครับ ขยับพยายามจะตบคุกครับ จังหวะนี้วางขวาแล้วออกข้างมาครับพยายามไม่ปะทะครับสำหรับลมแรงครับยังเดินจี้ครับทางด้านของนักชกกัมพูชา นี่ครับเขี่ยล่างไปก็ยังเดินนะเออพันกรเดินแย่มาครับหมดยกครับโอ้โห แล้วนี่ครับแม่ยิ้มนี่หวานเจี๊ยบที่สุดครับแม่ยิ้มนี่หวานเลยนะครับสำหรับน้องลิงเกอร์คนนี้อ่ะลุยกันต่อครับยกที่สองครับ นักชกกัมพูชานะครับมุมแดงนะครับพันกรนะครับ ในชกไทยก็ลมแรงสอนาแข่ ยังเดินเข้าหาครับพันกรจี้มาจี้มา ดูพุงแกดูพุงแกนี่หนาตึบอย่างนี้เตะเท่าไหร่ก็ไม่ยุบเออมั่นใจอ่ะเซียนมวยเขมรบอกเตะเท่าไหร่ก็ไม่ยุบอ่ะนี่มันรถถังอ่ะส่วนจะถังอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวมาดูกันเออ พยายามจะแย่หมัดขวามาครับสำหรับโอ้ยมาจังหวะนี้ครับแม่จะม้วนตัวเล่นท่ายากปรากฏว่าเรียบร้อยครับโดนเตะถวายเจ้าไปครับ โอ้โห แม่จะกลับตัวครับจะหมุนตัวครับเล่น back kick ครับขยับจะไม่ครับจังหวะนี้ออกซ้ายไปติดครับ นี่ครับคืนด้วยขวา แม่ไม่สนครับแบบมียักยักไหล่ด้วยนะบอกไม่เท่าไหร่อ่ะเสียมเตะมาเสียมเสียมมีแรงเปล่าจะเตะเนี่ยมีแรงเปล่า จังหวะนี้ครับเดินขยับโอ้โหนี่ครับมีมีเข่าลอยมีเข่าลอยเออ ใครจะมาว่าพันกรนี่ไม่เท่าไหร่ไม่ได้นะแม่มีท่ายากด้วยนะ ขยับเดินเข้าหาครับเป็นท่ายากสำหรับตัวเองนะไม่ใช่ท่ายากสำหรับคนอื่นอุดจังหวะนี้ครับโดนขวาไปเต็มตีนเตีย ยังเดินครับ พยายามจะออกซ้ายครับพันกร จี้มาแย่มัดมาครับกระแทกยับ ขวาไปหนึ่งที ตามยิงสองครับนักชกไทยปิ้นออกข้างครับแหมไม่ปะทะครับปะทะทำไมล่ะครับเขารถถังอุปกรณ์ว่าโดนขวาไปหนึ่งดอกครับ พยายามจะยิงหมัดครับพันกรขวาอีกทีครับนี่ครับรัวหมัดพยายามจะแม่พยายามจะใช้หมัดครับแต่แข้งเนี่ยมันถึงโอ้ยนี่ครับขวาอีกทีครับแข้งมันถึงก่อนแข้งมันถึงก่อนนะบองนะ ขวาอีกทีครับโอ้โหเต็มตีนเตียเต็มตีนเตียยังเดินครับพันกรไม่สนครับนี่เจ้าของฉายารถถังอ่ะรถถังอ่ะรถถังมันต้องไม่กลัวแค่แข้งเออยังเดินเบียดเดินบี้ยังไม่มีหยุดครับกระแทกยับไปแต่ก็ยังโดนขวามันขวาอีกทีครับโอ้พยายามจะออกสูงครับ ยังเดินครับโอ้ขวาอีกทีครับโอ้โหดอกนี้ครับมาเต็มเต็มชายโครงเต็มชายโครง ยังเดินครับพันกรไม่สนครับนักชกไทยสาดขวาไป เน้นล้อโต้ล้อสวนครับเกี่ยวล่างมาครับ ขยับพันกรไม่สนครับยังเดินจี้อยู่เหมือนเดิมนะครับกะว่าถ้าคุณไม่หมดผมก็นอนแล้ววะเออ กระแทกยับมาครับยังเดินครับพันกรยังเดินขวาไปหนึ่งดอกครับ แม่จังหวะนี้ครับโยนซ้ายมาเหมือนกันครับพันกร แม่ใครใครจะหาว่ามีตะหมัดไม่ได้นะเออแข้งก็มีนะพันกรน่ะเออเคยชกอยู่ที่เมืองไทยนะพันกรชอรัตนชัยแม่พยายามจะม้วนตัว back kick อีกครับแต่ปรากฏว่าระยะไม่ให้นะครับ ยังเดินครับซ้ายไปทีครับพันกรเดินจี้ไปอโดนขวานี่ครับขยับมาครับขวาถีบครับไม่เข้าใกล้ขวาดอกนี้ครับแม่เต็มเต็มตีนตีครับหมดยกครับและนี่ครับยกที่สาม ยิ้มยิ้มนี่หวานเจี๊ยบจริงๆครับลิงเกอร์สาวลิงเกอร์ลายนี้ครับโอ้โห ยังเดินครับทางด้านของรถถังครับรถถังเขมรครับพันกรยังเดินนะเดินเดินนี่นี่กระแทกยับมา พยายามจะบดให้ทางด้านของลมแรงนี่เหลือลมอ่อยๆหรือหมดลมให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่หมดนะ ลมยังแรงอยู่นะ ขวาไปหนึ่งดอกครับ ยิงตัดลำตัวไป ขยับเดินเข้าหาครับพันกรโยกมา ในชกไทยครับเน้นไปที่แข้งขวาครับอาวุธทีเด็ดครับแต่เตะมาสิบครั้งเนี่ยเข้าสิบเอ็ดครั้งเลยนะและยกที่แล้วนี่แหมเตะแทบทั้งยกเลยนะเตะแบบโอ้โห แม่ไม่รู้ไม่รู้เห็นพุงพันกรมันนุ่มหรือเปล่าครับเตะซะแบบโอ้โห เรียกว่าขยับสาดอีกทีครับแหมเตะแล้วมันนุ่มแข้งแน่ๆเลยครับ เพราะดูเหมือนว่าลมแรงนี่จะออกแข้งตลอดครับ ขยับ ออกซ้ายเยอะขึ้นครับทางด้านของพันกรครับแต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ขวาไปหนึ่งทีครับ กรรมการว่าไงครับกรรมการเหมือนแม่จะน่าจะตำหนิครับว่า ว่าออกอาวุธน้อยไปหน่อยครับ ยังเดินครับทางด้านพันกรเดินเร็วขึ้นด้วยโอ้ขวาหนึ่งดอกครับเต็มเต็มโดนถีบเสียหลักไป ยังเดินครับพันกรไม่สนครับ เดินมาเดินมายิงครับยิงหมัดตบฮุก ไม่สนพันกรยังเดินครับยังเดินครับอ่ะโดนขวานะครับเดินระยะนี้ขวาอีกทีนะครับแม่เตะนิ่มแข้งเลยครับอ้าวอ้าวอยู่ๆเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบองมึงทำอะไร โอ้โห นั่งยองๆครับโอ้โหโกงตึงๆแล้วก็ต่อท่าด้วยคารวะฮ่องเต้ครับโอ้น่าจะยอมครับจบครับจบ จบดื้อๆเลยครับงานนี้ครับโอ้โห จบเลยครับโอ้โหยอมครับ แม่รถถังเขมรครับจบครับจบครับเรียบร้อย โอ้เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เดินให้เตะอยู่ดีๆครับแม่เกิดอาการหวานเจี๊ยบใส่เงินครับ ขวาไปหนึ่งดอกครับนี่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 แล้วเกิดอะไรขึ้นครับแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่โอ้โหไม่เอาครับยอมดื้อๆเลยครับยอมดื้อๆเลยครับ โอ้โหโดนสะสมมาเยอะครับเรียบร้อยครับลมแรงสอนนาแคครับแล้วลมเตะแข้งขวาครับเอาชนะน็อกนักชกกัมพูชาครับพันกรไปในยกที่สามเท่านั้นเองครับงานนี้เรียกว่าหวานเตาะเลยทีเดียวครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ